สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะบีก็จะมาทำกุยช่ายทอดนะทุกคน ทุกคนเห็นไหมกระเทียมที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ก็คือเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมคะบีไป เก็บกระเทียมมาแล้วมันยังอยู่เยอะเนาะบีก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองมาทำกุยช่ายนะคะ สูตรนี้นะทุกคนมันก็ไม่ได้เป็นสูตรอะไรเด็ดหรอกบีก็เข้าไปดูใน YouTube มาหลายๆสูตร ทีนี้ก็เห็นสูตรเนี้ยมันง่ายสำหรับบีนะคะ ก็คือทำกุยช่ายในกระทะนะทุกคนมันคือไม่ต้องเอาไปนึ่งอ่ะ บีก็มองว่ามันแบบ สะดวกดีอ่ะทุกคน เพราะว่าครัวบีเองมันก็เล็กแล้วบีก็ขี้เกียจแบบว่าทำความสะอาดด้วยแหละ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าไอ้กุยช่ายกระทะเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะทุกคน ไปค่ะ
สวัสดีค่ะบีก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่อง Bee Austria รักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียนะคะ วันนี้นะบีก็จะพาทุกคนนะคะมาทำ กุยช่ายทอดนะคะ จากต้นกระเทียมป่านะ จากคลิปที่แล้วนะคะบีก็ไปหากุยช่ายมาได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เลยได้ลองทำหลายเมนูนะคะ วันนี้นะบีก็จะมาทำกุยช่ายทอดนะทุกคน มาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกนะคะบีก็เอา กระเทียมป่านะคะมาล้างน้ำนะคะ บีล้างประมาณ 4-5 น้ำนะทุกคน ล้างจนกว่าจะแน่ใจว่ามันสะอาดอะ เพราะว่ามันเป็นดินเป็นอะไรเนาะ เราก็เอามาล้างนะคะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็หลังจากนั้นนะทุกคน เราก็รอให้มันสะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อย บีก็จะนำกุยช่ายนะคะ มาหั่นนะทุกคน การหั่นกุยช่ายนะทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนจะสะดวกนะว่าชอบแบบไหนนะคะ บางคนก็จะหั่นสั้นหั่นยาวก็ตามสะดวกเลยนะสำหรับบีนะคะก็ประมาณ1เซนเนาะบีก็หั่นเกือบละเอียดนั่นแหละทุกคน บีก็ค่อยๆหั่นไปนะคะ ทีแรกนะคะบีก็กะว่าบีจะเอากุยช่ายนะคะ ให้หมดเลยเนาะทุกคน แล้วทีนี้นะหั่นไปหั่นมานะคะ มันเยอะมากๆเลยเนาะบีก็เลยจะเอาแค่ครึ่งเดียวนะทุกคน แล้วทีนี้เราก็อยู่กัน2คนด้วย เราก็เลยไม่อยากจะทำเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำเยอะเราก็จะกินไม่หมดเนาะ เอาไว้ถ้าเราอยากกินอีกเราก็มาทำใหม่ ทำสดๆใหม่ๆมันจะอร่อยกว่านะคะ และอีกอย่างนะคะมันก็เป็นการทำครั้งแรกของบีด้วยเนาะ บีก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะออกมายังไง และตอนนี้นะคะบีก็ได้หั่นกระเทียมป่านะ ได้ตามปริมาณที่บีต้องการแล้วค่ะ
นี่นะทุกคนกระเทียมป่าที่บีหั่นนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เนาะบีหั่นไม่หมดนะทุกคนที่แรกกะว่าจะเอาหมด แต่ว่ามันเยอะมากๆเลย ก็เลยลองทำก่อนเนาะเผื่อมันกินไม่ได้จะได้ทิ้งน้อยๆใช่ไหมทุกคนเอา นี่นะคะ ก็เดี๋ยว ไปปรุงกันนะคะ ว่าบีจะใส่อะไรบ้างไป
หลังจากที่บีนะคะก็ได้หั่นกระเทียมป่านะได้ตามปริมาณที่บีต้องการแล้วนะทุกคน ทีนี้นะคะบีก็จะเอามาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไม่ต้องเยอะนะทุกคนประมาณ 1 ช้อนชานะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะบีก็ใส่ไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นนะทุกคนบีก็เอาน้ำมันนะคะไปใส่นะ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็สูตรที่บีดูนะทุกคนเขาก็จะใส่น้ำมันหอยด้วย บีก็เลยจะใส่ลงไปด้วยนะคะ สักหน่อยนึงนะ ก็ถ้ากะปริมาณก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะทุกคน บีก็จะใส่ผงฟูนะคะ เพื่อทำให้สีสันของกระเทียมนะทุกคน มันจะ ไม่ดำนะคะ มันจะทำให้เขียวสดนะคะ ก็ประมาณครึ่งช้อนชานะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ บีก็คนนะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันเนาะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ขยำขยำเอาหน่อยก็จะดีนะคะ ดีกว่าเราใช้ช้อนคนนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ บีก็จะได้กระเทียมป่าแล้วนะ บีก็จะพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะทุกคนเราก็มาทำส่วนผสมของแป้งกันนะคะ บีก็จะใส่นะคะ แป้งมันนะทุกคน วันนี้นะคะ ส่วนผสมของแป้งนะ มันก็จะ ไม่ตรงตามสูตรนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแป้งข้าวเจ้าค่ะทุกคน บีนะก็เลยจะใช้แป้งสาลีแทนเนาะ วันนี้นะคะมันก็จะมี 3 แป้งที่บีใช้นะคะ ก็คือ แป้งสาลีนะคะ แล้วก็ แป้งมันนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะ แต่มันไม่มีแป้งข้าวเจ้านะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าแป้ง สาลีนะคะ สีมันจะออกดำๆนะ อันนี้มันเป็นแป้งสาลีแบบไม่ขัดสีนะคะ เพราะว่า บีก็ไม่ได้ใช้แบบขัดสีนะทุกคน เพราะว่า เอามาไว้ทำขนมให้แฟนด้วยนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะ พวกเราก็จะดูแลสุขภาพกันนะคะ ทานข้าวก็เป็นข้าวไม่ขัดสีนะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ หรือว่าถ้าไปซื้อสปาเกตตี้ก็จะเอาแบบที่มันไม่ขัดสีนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะ จากที่บีได้ผสมแป้งไป 3 อย่างนะ บีก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำนะบีจะไม่ได้ใส่แบบเยอะทีเดียวนะทุกคน บีจะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไปทีเดียวนะบีกลัวมันจะเหลวเกิน บีก็เลยจะค่อยๆใส่เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ปริมาณใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละค่ะ บีก็ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ จนได้แป้งนะคะ ตามที่เราต้องการนะทุกคนก็คือไม่ข้นมากนะคะ แล้วก็ไม่เหลวมากนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะบีก็คนแป้งนะคะ ให้มันเข้ากันกับน้ำนะคะ ก็ได้ตามปริมาณที่เราต้องการก็คือ ไม่ให้มันข้นมากแล้วก็ไม่ให้มันเหลวมากนะทุกคน แล้วบีก็เอากระเทียมป่านะคะ ที่เราปรุงพักไว้นะคะ เอามาผสมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะบีก็จะคนให้ทุกอย่างมันเข้ากันเลยนะทุกคน บีนะคะก็มีความภูมิใจนะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือการที่บีทำกุยช่ายทอดครั้งนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกในการทำของบีใช่ไหม ก็คือพอบีทำเสร็จนะคะ รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งอะ บีกับแฟนนะคะจะต้องไปทำงานนะ ทีนี้ตอนที่บีทำใช่ไหมคะ มันก็คือดึกมากแล้วประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มนะทุกคน บีก็เลย ทำเสร็จใช่ไหม แล้วบีก็เลยเอาไว้ตอนเช้านะคะ หลังจากนั้นนะตอนเช้ามาบีก็มาอุ่น แล้วก็ทำน้ำจิ้มนะคะ เพื่อที่จะห่อเอาไปที่ทำงานด้วยนะทุกคน แต่ว่า กระเทียมที่บี เก็บมามันเยอะมาก บีก็เลยห่อไปให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าคนนี้นะสนิทกันมากๆเลยนะทุกคน ลูกค้านะคะก็เลยถามเรานะว่า เออเธอทำยังไงกินเราก็เลยบอกว่าเราทำกุยช่ายนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่ากุยช่ายเขาก็เลยบอกว่าเขาอยากลองชิมเนาะทีนี้โอเค ลองชิมก็ชิมนะคะ เราก็เลยห่อไปเยอะมากนะคะ เราห่อไปหมดเลยนะทุกคน มันก็เป็นกล่องใหญ่มากๆใช่ไหม ทีนี้เขาก็เลยว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันน่ะจะเอาไว้กินเป็น for Spicer ก็คือกินก่อนอาหารนะทุกคน เราก็เลยได้เอากุยช่ายอันนั้นนะคะมาขึ้นโต๊ะนะทุกคน เขาก็พากันกินนะคะ เราก็ มีความรู้สึกแบบว่าตื้นตันนะ เพราะว่าทุกคนบอกว่าอร่อยนะคะ เพราะว่าสามีของเขานะ่ะ ไม่ชอบกินนะคะ กระเทียมป่านะ แต่ว่าเขากินกุยช่ายของบีได้ แล้วเขาก็กินเยอะ แล้วเขาก็บอกว่ามันอร่อยนะคะ คือเขากินแล้วเขาก็จะกินกับน้ำจิ้มด้วยนะทุกคน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราดีใจนะทุกคน ที่มันโอเคที่มันดีแล้วมันก็สำเร็จอะค่ะ แล้วทุกคนก็บอกว่ามันอร่อยนะทุกคน เอาละค่ะ ทีนี้เราก็กลับมาถึงการทอดกุยช่ายนะ บีก็จะตั้งกระทะนะทุกคน ให้มันแบบว่า ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ แล้วบีก็จะเอากุยช่ายใส่ไปทั้งหมดเลย แล้วก็จะเกลี่ยนะคะ ให้มันเต็มกระทะนะทุกคน ก็ถ้าเราเป็นกระทะใหญ่เราก็จะได้ความบางนะคะ แต่ถ้ากระทะเราเล็กใช่ไหม มันก็จะได้ความหนานะคะ หลังจากนั้นนะบีก็จะปิดฝาไว้นะทุกคน มันก็จะทำให้กุยช่ายนะคะ ค่อยๆสุกนะทุกคน แล้วมันก็จะเป็นแผ่นนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปของบีนะคะ บีก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ในการที่บีจะทำคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ แล้วบีก็ขอขอบคุณกำลังใจนะคะ ทุกกำลังใจเลยนะที่ส่งมาให้บีนะคะ บีก็ขอขอบคุณจากใจของบีจริงๆค่ะ การทำกุยช่ายสูตรนี้นะทุกคนมันก็จะกลับยากหน่อยนะคะ แต่เราก็จะมีเทคนิคนะทุกคน ทุกคนจะเห็นไหมเทคนิคของบีนะคะ เราก็เอาจานใบใหญ่ๆนะคะ คว่ำลงไปเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่ง นี่แหละค่ะเทคนิคของบี ทุกคนก็จะเห็นอยู่นะคะว่ากุยช่ายนะคะออกมาก็ ดูดีมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ สูตรนี้นะ ทุกคนสามารถเอาไปทำทานได้นะคะสำหรับวันนี้มันก็สำเร็จนะทุกคน วันนี้นะคะบีก็มาบอกสูตรกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ กุยช่ายกระทะนะคะทำได้ง่ายๆอร่อยด้วยนะคะ ก็คือสูตรนี้นะคะเราไม่ต้องนึ่งนะทุกคน เราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ทอดไปในกระทะเรื่อยๆนะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ